สองพรรคเนี่ยท่านทำเหมือนกัน เหมือนกับถังน้ำหรือเหมือนเรือ ระหว่างกลางสองทางนี้ท่านก็พูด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  แล้วก็ ท่านก็ขัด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 กัน พูดอย่างนี้ไม่ค่อยดีเพราะว่ากลายเป็นพูดการเมือง แล้วก็อาจจะโกรธกัน ว่าทำไมพระเจ้าอยู่หัวพูดการเมือง ความจริงพระเจ้าอยู่หัว ไม่มี มีสิทธิ์นะ ความจริงพระเจ้าอยู่หัวก็เป็น เป็นคนไทยคนหนึ่ง มีสิทธิ์และเสรีภาพ แต่ว่ามีรัฐธรรมนูญที่บังคับ มีรัฐธรรมนูญบังคับแต่ละท่านทุกคนทุกคนก็มี รัฐธรรมนูญบังคับจะต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญทั้งนั้น จะเป็น ทูตจะเป็น รัฐมนตรี จะเป็น ตาสีตาสาใครก็ตาม ก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญพระเจ้าอยู่หัวก็อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ แต่มี ในรัฐธรรมนูญว่า ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ ก็พูดได้ อย่างนี้ก็ขอถือสิทธิเสรีภาพภายใต้รัฐธรรมนูญที่จะพูดอย่างนี้ ถ้าอยากจะเอาโทษก็เอาโทษได้ ลองลองไปหาข้อหา แล้วก็ก็ยอมรับว่าจะมี ก็ก็จะยอม ยอมฟังข้อหาต่างๆอันนี้เป็นวงเล็บ แต่ว่าการแก้ไข ปัญหาจราจรนี้ ก็มาอยู่ที่ว่า กิจการ หรือ ระบอบระบบต่างๆมันมันเป็นไปไม่ได้ที่จะ แก้ไขปัญหา ของบ้านเมือง โดยใช้วิธี การเมือง แม้จะปฏิรูปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็มันทำไม่ได้